สวัสดีครับ วันนี้พามาชมงานศิลปะกันนะครับ ในหัวข้อของเส้นนะครับ เส้นเป็นพื้นฐานสุดเลยของงานศิลปะนะครับ อันนี้ลักษณะของการฝึกเส้นนะครับ ในรูปแบบต่างๆ เส้นตรง เส้นเฉียง เส้นโค้ง เส้นต่างๆนะครับ ยิ่งเราฝึกเยอะ เราก็จะวาดรูปได้สวยขึ้นนะครับ หลังจากที่เราฝึกเส้นกันแล้ว เราก็สามารถเอาเส้นต่างๆนะครับ มาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะได้ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นรูปบ้าน รูปรถไฟ เอาเส้นมาประกอบกันเยอะๆ ก็จะกลายเป็นรูปได้ รูปดอกไม้นะครับ ก้อนเมฆ รูปดอกไม้นะครับ แล้วแต่ความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละคน อันนี้สวยมากครับ ลองดูนะครับ เส้นเต็มนะครับ พื้นที่ มีความเข้ม มีความนิ่งของเส้น สีสันสวยงามนะครับ เป็นการฝึกสร้างสรรค์โดยการใช้แค่เส้นง่ายๆนะครับ มาประกอบ ค่อยๆซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ จนเกิดเป็นงานศิลปะขึ้นมา1ชิ้นนะครับ ลองฝึกทำกันเยอะๆครับ